สบายดีพี่น้องป้องปายมัดสุกุสก้อนนอรสุบองสุบอนพบพ่อกับซองบาบูไตคิกเอาพี่น้องมานี่พาผีพาหน่องฮาเลาะหวยพี่น้องฮาหนอนไม้พี่น้องนี่พี่น้องตอนเศร้าพี่น้องสบายดีพี่น้องมาหานเี่าย มาแล้วก็พอเลยพี่น้องพอเห็นน้ำมืดแต่ว่าใหไงตพุ่นนะเขาวจอดเลยพี่น้องนะเพิ่มสันพดพี่น้องเพิ่นมาแล้วเพิ่นเห็นเลยได้เพิ่นมาอันอริรป๊อตบางญ่พี่น้องไอ้เขาวสีสัตว์จังไลยเด้ออ่นพี่น้องนะเสีเบิ่งนนั่เงามันพี่น้องนะขาวๆนะเงาหน้าไม้พี่น้องเงาหน้าไม้พี่น้องใ่เลย

หักัไหกัไม่ด้เช่นไรหักได้ปนหักล้ก็ซับเลยใช้มือในจกเขาใช้มือเลเนาะโอยาวได้บ่เบังนี่อ๋นี่พี่น้องนอแรกแฮกมันอ่านมันนลีพี่น้องมันมันอะพี่งที่ตเอาพี่น้องเือพี่น้อเี่ยวมันดอกเขาเห็นพี่น้องนี่ ออเตินใหญ่ใหญ่ใหญ่รับเอาตัวนี้ก่อนปล่อยแล้วพี่น้องทำไมไม่ให้ดอกพี่น้องเลยน้อยก็เอาขึ้นต้นเอ๊ะแทงตาทำไมแทงตาพี่น้องน้าน้าอยากดึงไม้ตัวนี้ออกเลยล้วเราเอิดเราเราป่าเราทำไมแทงตาเราฮ่าหนูน้อยน้อยดอกพี่น้องเลยเนี่ยจะยอดไหมพี่น้องหยอดมันซับปัดเดียวนึงนี่ นี่พี่น้องเือเก่าพี่น้องสื็ดเก็บเล็กเกเ็บหน่อยเนาะมันจังได้ลายพี่น้องเก็บหน่อยห้ห้าลายเลยพี่น้องพลอยแล้วก็เดี๋ยวสี่หานอพี่น้องบอาเป็นซองอันแหลบ่กบอลเ็นอะพี่น้องวะนีงคือว่าซับนั่นนี่นีงคือเป็นนั่นลปลายตัวนี้อันนี้นะอะไรคนละปลายบก่กคนละปลายโอ้ยบ้าได้จังพี่น้องเอาคนละปลายนี่หน่อยนึง เอาอยู่เอาครับเราซับมันเลยนี่ครูเป็นนั่นก็กดโค้งน่ะกดโค้งให้มันออกมาจากหางเนาะเบิ้ดนะขอไฟเพื่นบุรีย่างอืมเลยแต่หยอนมันนี้เลยบุรีหยอดได้แก่เต๋อพี่น้องเยบ่ใช่เพื่อนกำลังซับน้ำใหม่พี่น้องแต่บได้ลงไปมันแต่พังสั้นก็เลย Long lại. No bung đô? Happy long bung đê? No nha, no yoi. Ah, vinhong. Bung kato. Ah, tui tui, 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 chắc là sai phi nhỏ ngay bọn hên sọn hộp phụt cậu phải thay vào đây phi nhỏ thay bọn bọn bưng vào đây để bưng toàn phân bọn mai bọn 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 Nè bọn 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 น้าเอกเพิ่นเคลียร์เพิ่งนอนไม้ไปหน่อยนอบักใหญ่นึงเอาจุ๊กพี่น้องเลยต้มแซ่ได้พี่น้องมีกระนาบๆไปหน่อยมันมีกบน้อยแหงแซ่ยแล้วกินกระปุลกบน้อยกรบทันเป็นพี่น้องเลยขนาดเราหัวมันก็ยังบุปผิดร่องสีจรอะไรจะก็ซับมอนแท้ซับหน่พี่น้องเลยนอไม้นี่มันก็เห็นนอนเดียวว่าพี่ตาเห็นได้พี่น้องเลยมันมีเสียมกับเห็นเฉย กี่ขั้นเรือเสียมพี่นอ้นนองบว้นกี่ขั้นบ่มีเสียมเดี๋ยวมีเสียมพี่นอ้องเสียมบ่มีกี่ข <c oughs> ั้นก็ว่ากี่ขัน้นรอดเป็นยังหืมบ่กี่ขั้นกี่ขั้นเถะเลยให้นางเอกเป็นห้าก็ได้พี่นอ้องห้าเป็นอยู่ยังคือสับยากแท้มันมาถึงสญญางมพีเน,น้องห้าเอาติจ๊อพี่นอ้องบ่าวพุทธายเห็นหนอเดียร์ในรักือสีแมนนี่พี่น้องน้องไม้ว่าวพุทธายเห็นกี่กันในพี่น,อน้อง เยี่ยวมันอะแต่ว่าซับไปได้พี่น้องไงไอ้นา่ยเอกเฟนมาซับให้บ่มีเสียมก็เห็นเชยพี่น้องน่นพี่น้องกำลังซับอยู่เยี่ยวเงาเติบเนาะแต่มันอยากแด็กหน่อยเหี่ยวพี่น้องมันบวขาวได้ก็คือเพราะมันบวลด้วยเพราะมันบวลดออกมาจากดินน่ะมันสีขาว

เต็มตาพี่น้องเจ้าของเก่าพี่น้องเลยบอกห่างอาเจ้าของหักเอาคือเก่าสองแนงปุ๊บอะไรคือวายว่าเทห์ต่อไหนสวยเลยพี่น้องน้อยหน่อยน้องพี่น้องม่นใหญ่นี่ทำน้อยหน่อยก็พี่น้องมันอึดอยากได้ใหญ่กับบะมีแล้วที่ว่าได้ใจก็ดีแล้วเก็บน้อยห้าใหญ่นะพี่น้องเก็บน้อยห้าร้อยแม่อนทีเก็บลายห้าหน่อยเย็นแลเก็บลายห้าหน่อย บ่ออะไรจเถื่อแล้วเห็นแ้อยๆบ่เอาถ้าเอาเต้าน้อยๆมาสิบ่ออะไรจะเถื่อขัดเปล่าหักเอาลูกที่หน่อยไว้หักเอาหักเอาขัดชับแก่พอดีจ้าอือพี่น้องแก่จักหน่อยสำเนีกงพอดีต้มแซ่บด้อยพี่น้องกินกับปุลจิโรอกับแซ่บพี่น้องทันนลยพี่น้องนี่พี่น้องน้ำไม้มาเพาะพอดีพี่น้องเลยกำลังขึ้นกำลังตกมันกำลังตั้งขึ้นพี่น้องเยี่ยวมัน ร้อยนางเอกเพิ่นมาซับเอาพี่น้องบ่มีเสียมบ่ได้ถือเสียมมากนั่งพี่น้องนะมั้ยเห่นนะตัวเขาบ่เอาน้อ,อพี่น้องเอาคือเก่าแต่เราคนไทยเห็นนะพต่เจ้าบ่เอาน้องม่แมงมาจ้างพี่น้องเนาะหืมลองซับมึงกันเด้อะใหม่สดเนี่ยเ่เห็นแต่ปะ่มันเด้อจะบอกให้เกิดผมมีเสียมซื้อพี่น้องเลยเลยบ่เอาบอไ่บไ,ได้ไปให้นางเอกเพิ่นมาซับให้เห็นบ่พี่น้องเบิ่งครับโอ้โหน้องใหม่ นี่พี่น้องน้ำไม้พ่ออีแล้วพี่น้องหยดขาวมันหยดเยขยดเียวมันพี่น้องยยดเขียวมันเอาเอาสูยาางยกนี่พี่น้องนี่นมานแล้วมานแล้วพี่น้องตลอดพี่นนีน่ยังมากกับพ่อพี่น้องเลยมันนางเอกเพ่พอนางเอกเพิ่มพอนพ่องาผู้ยพอเนะพี่นอ้อ,องาผู้ยสพ่ยังนาพี่น้อง างเอกมันพ่อพอดีดอกนี่อใช่พ่อตะกงแน่ตะกงย่างเดียวพี่น้องนานนะมีได้พี่น้องนอหนึงนานใใเบิกเกี่ยวจะนานกำลังหาวิธีหาวิธีสับคนน้องหกแท่เนี่ยซับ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 อยู่ไหนเลหางแังหกเซับเาพี่น้องอ้เห็นว่ากัได เราผู้ไทยนะซับจะเกลือเนี่ยซั่งย่างเดียวพี่น้องซั่งคือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพี่น้องตามใจโหลดเส้นเลขโหลดซับเร็วไปยังปะซับแล้วแล้วอืมหักสี่ได้แต่ปลายได้บอกบอกวนเจ้าแล้วซับเลยนะไปมาเนาะแนี่เห็นบ่อย่ารีร้อโหลดี่น้าโหลดทำบริษัทจำพี่น้องเอ๋อคือมอ่ญใช่ไหม นี่พี่น้องอ่ะเสียมใส่ซื่อๆกระดาดงามงามพี่น้องถืกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามแล้กดรัวๆแล้วพี่น้องเด้อคลิปหานน้ำใหม่นี้มันขนาดพี่น้องมีแต่หนอนใหญ่ๆพี่น้องเลยถือใจกับคนไลค์น้ำพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวผู้ไทยกับนางเอกเพคนห่านน้ำใหม่อีกพี่น้องเลยพี่น้องมานี่นะ อ่ะน้ำม้พี่น้องแต่บ่มีมีแต่ก่อมันพี่น้องนี่คนหาลายพี่น้องเลยทิบไ่ได้กินดอกพี่น้องกันหน่อไม้นเพราท่นพ่อแกงอยู่พี่น้องนี่อยู่นี่คือเก่าพี่น้องแกงนะพ่อแต่พ่อะว่าพ่อต้มกินกับแจ้วเมื่อยละเมื่อยเติมแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อยกันเมื่อยกต่เสร็จ่จะสังเมื่อยอย่างเดียวพี่น้องบุคคลคิดว่าสิหธาซอยว่าจะคืออะพี่น้องว่าหายบ้าผู้ไทยห่าบ้างพี่น้องวปะมอได้ตกลงไปน้ำได้พี่น้องไหมห่วยหองกอดจังสี่กับหาบ้าง น้องเพื่อนจักเอานะ <5. S 1> นี่พี่น้องได้เต็มตาเหมือนน้องใหม่เ้าไปหามือนี่เต็นท์นอนยัง่ๆพี่น้องเต็มตาสองคนเลยพี่น้องต่าถึกใจคลิปเดียวกดไลค์กดแชร์น้ำพี่น้องกดติดตามน้ำพี่น้องติดตามกดกระดิ่งจะบอกพาคลิปต,ต่อไปสบายดี